มาดูดวงคนเกิดวันพุธกลางวันตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เจ้าชะตาฮึบ นั่นแน่นั่นแน่รอใครจ้า รออะไรจ้าอ๋อรอข่าวเรื่องงานใช่ไหม คนวันพุธกลางวันอาทิตย์นี้จะมีไฟในเรื่องการทำงานนะ เออเนี่ยมุ่งเน้นไปที่เรื่องของงานเนาะ เก็บเงินใหญ่เลยระวังทำงานเยอะระวังไม่สบายนะคะวันพุธกลางวัน โอ้โห มีแต่ไพ่รอมีแต่ไพ่งาน ไพ่ใบสรุปฮึบ อ๋อเป็นอะไรจ้าอึดอัดอะไรอยู่จ้าชาวพุธกลางวันอืม มีแต่รอแล้วก็งานรอแล้วก็งานนะชาวพุธกลางวันอาทิตย์นี้นะคะ อ่าแจ้งเตือนจ้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะเรื่องเรื่องของการงานชาววันพุธกลางวันมีข่าวดีไปหรือยังคะในบางท่านโบนัสเพิ่งจะออกหรือบางท่านอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและรับการโปรโมทในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เนาะหรือบางท่านอาจจะได้รับงานเพิ่มงานเติมงานเสริมนะคะ <laughs> นะตำแหน่งมาพร้อมกับงานที่เพิ่มนะคะไม่เป็นไรค่ะเนาะตำแหน่งเพิ่มงานเพิ่มเงินก็เพิ่มโอเคนะคะดิวนะ อืมก็ระวังหน่อยนะคะว่าอาทิตย์นี้ชาววันพุธกลางงานกลางวันเนี่ยจะให้ความสำคัญเรื่องของการงานจะเน้นในเรื่องของงานเนาะมีไฟในเรื่องการทำงานมากๆเลยเราบอกจะทำงานจนตัวเองไม่สบายนะคะนะ อืม มีงานงอกจริงๆแหละชาวพุธกลางวันงานงอกนะคะจนไม่รู้ว่าจะจับงานตัวไหนก่อนดีจะไม่รู้จะหยิบจับงานตัวไหนก่อนมาทำค่อยๆวางวางแผนค่อยๆคิดไปนะคะที่รักนะมีความอารมณ์น้อยๆเฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะอารมณ์จะประมาณนี้ถ้าใครต้องการสมัครงานให้สมัครงานอย่างน้อย สองถึงสาม ที่นะคะที่รักอย่าสมัครไว้ที่เดียวนะ นะมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ไหมมีเกณฑ์จะได้ค่ะนะแต่ว่าให้สมัครไว้อย่างน้อยสามที่เนาะ งานเงินช่วงนี้ชาววันพุธกลางวันนะคะนะเก็บเงินน่าดูเลยนะคะเก็บเงินเตรียมไปเที่ยวเหรอจ๊ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วใช่ไหมเก็บเงินน่าดูเลยนะคะในบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะงานปาร์ตี้นะจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ เอ่อ รักษาสุขภาพได้ เนาะ นะคะ งานเงินความรักความรักชาววันอังคารส่องใครอยู่จ้ามีการส่องมีการรอคอยนะส่องเยอะมากเลยนะช่วงนี้อืมส่องเยอะส่องแยะนะคะนะ <laughs> ว่างเป็นไม่ได้นะคะจับโทรศัพท์มาส่องใหญ่เลยนะมีอาการประมาณนี้นะเพราะว่าบางท่านมีเกณฑ์แบบว่ามีความคิด ระแวงในเรื่องของตัวคนรักนะคะเพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยชาววันอังคารทำแต่งงานนะคะอาจจะพอตัวเองทำงานแล้วก็ไประแวงคนรักซะงั้นนะว่าเออเราทำงานเยอะไม่มีเวลาให้คนรักจะไปแอบมีกุ๊บกิ๊บหรือเปล่ามีความคิดอย่างนี้กันหรือเปล่าจ๋าหืม เนาะ ค่าเทอมลูกอ๋อเก็บเงินมาค่าเทอมลูกอ๋ออ๋อใช่ใช่ได้สิบัจจุบันไม่ไม่ทราบนะพอดีที่บ้านไม่มีเด็ก <laughs> อ๋อค่ะเพราะว่าเก็บเงินน่าดูเลยนะรอค่ะยังไม่ถึงเวลาเตรียมงานหัวจะปวดใช่ไหมคะเพราะว่ามีการรอนะคะ เนาะ เอ่อในเรื่องความรักเป็นอย่างนั้นในบางท่านกำลัง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มีการส่องอะส่องโซเชียลอะส่องโซเชียลของคนรักของแฟนเยอะมากเลยนะคะ นะ อืมชาววันอังคารเป็นอย่างนั้นส่วนมากคนโสดแล้วคนโสดจะเป็นยังไงคะมีคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนไกลอาจจะถ้ามีแฟนแล้วก็จะอาจจะอยู่ไกลกันถ้าโสด คุยก็อาจจะมีคนคุยคนหนึ่งที่ละมุนนะ นะมีกับมีความละมุนมากเลยผู้ชายคนนี้พูดเพราะ ละมุนอืมหวานจังเลยอะไรอย่างนี้นะก็เลยมีความระแวงว่าเขาจะคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะก็เลยค่อนข้างที่จะส่องเยอะส่องแยะหน่อยนะคะ ก็ถ้าตามหน้าไพ่เขาก็ยังไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนะคะแต่เราก็คุยคุยไปก่อนนะคะนะมีเพื่อนคุยดีกว่าอยู่คนเดียวนะคะไม่โดดเดี่ยวนะคะนะ อืม เอ่องานเงินรักสุขภาพสสุขภาพระวังชาวอังคารจะมีอาการปวดหลังนะคะมีเรื่องของหลัง นะแล้วก็ปวดท้องปวดหัวปวดตา นะปวดช่วงช่วงแขนด้วยนะคะนะ ก็ระวังนิดนึงทำงานเยอะอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะมันจะอึดอัดเนื้อตัวนะคะอาทิตย์นี้ชาววันอังคารนะอาจจะมีภาวะความเครียดแหละเนาะ ทำงานเยอะ อืม โชคลาภโชคลาภเนี่ยดูจากสื่อโซเชียลมีเลขอะไรก็ลองนำมาเสี่ยงได้นะแต่มันยังไม่เด่นนะคะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมีห้า หนึ่ง สาม สีนำโชคได้แก่สีเทาสีเหลือง สีส้มคือสีนำโชคของชาววันอังคารไอ้ ชาววันวันพุธกลางวันอืมวันอังคารอยู่ได้วันพุธกลางวันขออภัยนะคะที่เมื่อกี้หมอจูนอาจจะพูดผิดนะ เป็นพุธกลางวันนะคะที่รักนะ พุธกลางวันพุธกลางวันไม่ใช่วันอังคารค่ะ <laughs> ใช่ใช่ขอบคุณมากค่ะที่เตือนแค่คุณคุยค่ะหมอจูนมันพุธใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะ คุยกันไปก่อนนะมีคนรักดีกว่าคนมีคนเกลียดเนาะ นะคะเป็นวันพุธกลางวันนะคะที่รักนะ ขอบคุณมากค่ะที่เตือนนะ